สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เป็นวันที่ฝนตกฟ้าคะนอง รถไม่มีไปไหนไม่ได้ก็เลยอยู่บ้านอัดคลิป มา รีวิวอุปกรณ์ในการถ่ายรูปให้ ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ทดสอบการใช้งานการอัดบันทึกวิดีโอ โดยการใช้ไมค์ อยู่ สาม แบบ แบบที่หนึ่งคือขณะนี้ ที่กำลังอัดอยู่ก็คือการใช้ไมค์จากตัวกล้อง ที่ไมค์ติดไมค์ติดกล้องมานะครับ ตอนนี้ผมใช้กล้องอที่เป็นกล้องถ่ายอัดวิดีโออยู่ตอนนี้เป็นกล้อง Fuji X H วัน ต่อกับเลนส์ สิบแปด ห้าสิบห้า มม เอ็กซ์ เอฟ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ระยะห่างจาก ตัวแบบ กับกล้องเนี่ยก็ประมาณเมตร เมตรยี่สิบ หรือเมตร เมตรห้าสิบได้นะครับ เราจะมาลองดูว่า ระหว่างการใช้ ไมค์ที่ติดกล้องมา กับไมค์ที่เป็นแบบไมค์ไร้สายแบบนี้ นะครับ และก็ไมค์ช็อตกัน แบบนี้ มันจะเป็นยังไงต่างกันตรงไหนนะครับ คือจริงๆแล้ว ทำไมเราจึงมี การใช้ไมค์ถึงสามแบบ แบบแรกเนี่ยบางครั้งเราจำเป็นต้องยกขึ้นถ่ายเราถ่ายเลยโดย ตามเหตุปัจจัยตามสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ตั้งตัวเราก็ยังคงใช้ไมค์ในตัวกล้องได้ แต่ปัญหาไมค์ในตัวกล้องเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับเลนส์บางตัว ที่ มันมีเสียงดังในขณะที่มันโฟกัสเสียงดังเนี่ยก็จะทำการหลุดลอดเข้าไปในในตัวเลนส์ได้แต่ตัวนี้น่าจะไม่อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่า ตัวเลนส์ น่าจะโฟกัสแบบน่าจะไม่ได้ยินเสียง แต่ไมค์ในตัวกล้องเนี่ยจะมีการรับสัญญาณเสียงเรียกว่าเรียกว่ารอบทิศทางเลยก็ว่าได้นะครับ ทำให้อาจจะ เกิดเสียงรบกวน ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง ซึ่งในขณะนี้ก็มีเสียง ก็มีแค่ในอันนี้อยู่ในห้องก็มีแค่เสียงแอร์ที่อยู่ทางซ้ายมือ ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากล้องหรือเปล่านะครับ ทีนี้ตอนนี้ใช้ไมค์ ในตัวกล้องอยู่ ต่อไปเราก็จะทดสอบอตัวไมค์ที่เป็นไมค์ไร้สาย ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือตัว โบย่า Boya ตัวนี้ครับ Boya บี วาย ดับเบิลยู เอ็ม สี่ Pro ครับตัวนี้ให้ เป็นไมค์ราคาไม่แรงนะครับ สองพัน กว่าบาท ก็เราก็ไม่ได้ เป็นช่างภาพถ่ายวิดีโอมืออาชีพไม่ก็เลยไม่ได้ซื้อไมค์ที่มีราคาแพง ก็ เอาไมค์ไร้สาย Boya รุ่นนี้ ดับเบิลยู สี่ Pro เขาจะให้ตัวส่งมาสองตัว แล้วก็ตัวรับหนึ่งตัวนะครับ เป็นไมค์แบบนี้เนี่ย อ่าเนี่ย เป็นไมค์ไร้สายซึ่ง สะดวก ไมค์ชนิดนี้ก็ออกแบบมาเวลาเราจะ ทำคลิปที่เราจะต้องพูดหรือไปสัมภาษณ์ใครสักคนหนึ่ง ไมค์แบบนี้ก็จะเหมาะนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือ shotgun แบบนี้ กรณีที่เราไปถ่าย ในสภาพแวดล้อมภายนอก ไมค์แบบนี้จะ อย่างอย่างตัวนี้จะเป็นของ Fuji Fuji ST1 นะครับ Fuji ST1 เป็นไมค์ shotgun แบบสเตอริโอที่มีตัวไมค์ซ้ายกับไมค์ขวา แล้วก็มี shock mount ในตัวป้องกันการสั่นสะเทือน แล้วก็มาพร้อมกับ โฟมหุ้มกัน กันลมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหัว ตัวมันเป็นหัวเล็กแล้วก็มีหัวใหญ่ สามจุดห้า มอมอแปลงมาให้นะครับ ที่เราต้องใช้ตัวนี้ก็คือตัวนี้เวลาพวกเลนส์มันโฟกัสเรา มันก็จะไม่เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ เสียงเลนส์กึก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 มันจะไม่เข้า ทีนี้ไมค์ตัวนี้มันจะมีการ รับรับสัญญาณจากทางด้านนี้ นะครับ มันมันมันจะไม่มีสัญญาณจากด้านหลังหรืออาจจะมีก็มีน้อย ซึ่งไม่เหมือนกับไมค์ที่ติดกล้องมา ไมค์ที่ติดกล้องเนี่ยมันอาจจะรับ ทั้งด้านด้านหน้าหลังด้านซ้ายด้านขวารับหมดนะครับ ทีนี้เราจะมาลองเทียบดูว่ามันต่างกันแค่ไหน นะครับ ตอนนี้คลิปที่พูดพูดมานี้ก็คือเป็นไมค์ที่ติดกล้องนะครับ ระยะประมาณเมตรห้าสิบทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นไมค์ที่เป็นไมค์เนี่ย ตัวนี้ดูครับว่าเป็นยังไง ครับ ตอนนี้ก็เป็นเสียงจาก ไมค์ Boya ดับเบิลยู เอ็ม สี่ Pro นะครับ เป็นไมค์เนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆปากประมาณนี้นะครับ เข้าใจว่าไมค์ประเภทนี้ จะไม่ได้ถูกเซตให้มีความไว มาก เพราะว่า เราเหน็บมันอยู่ใกล้ปากอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้อง ทำเป็นไมค์ที่มีความไวสูงที่จะสามารถรับสัญญาณ ที่อยู่ไกลๆ ข้อดีของไมค์แบบนี้ก็คือ น่าจะช่วยลดเสียง รบกวนที่อยู่รอบนอกได้ดีกว่า แล้วเหมาะกับ เราไปทำคลิปสัมภาษณ์เดินออกห่างจากตัวกล้องได้หลายเมตรนะครับ อันนี้ก็ เป็นแบบหัวกล้องซึ่งอาจจะมีข้อจำกัด ในการ รับสัญญาณ ซึ่งต่างจากไมค์ไมค์ไวเลสซึ่งเราสามารถเดินแล้วก็คุยซึ่งอาจจะเว้นช่วงระยะ ที่สัญญาณส่งถึงอาจจะแบบห้าเมตรสิบเมตรก็ยังคงส่งสัญญาณได้ แต่ไมค์ตัวนี้ เข้าใจว่ามันเป็นอ่ามันเป็นไมค์ที่เป็นไมค์แบบแบบโมโนนะครับ แบบโมโนคือเสียง เวลาเราอัดเนี่ยเสียงมันจะเท่ากันทั้งลำโพงซ้ายกับลำโพงขวาเวลาเราเปิด แบบสเตอริโอ ซึ่งต่างจากตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยเป็นไมค์ shotgun ของฟูจิเป็นไมค์ที่มีที่มีไมค์อยู่สองตัวคือไมค์ตัวซ้ายกับไมค์ตัวขวา อ่าแล้วก็เป็นไมค์ ที่รับสัญญาณจากด้านนี้ด้านเดียว ด้านนี้นะครับ อาจจะทำให้ มิติของเสียง เวลาเราไปถ่ายอย่างเช่นถ่าย สัตว์ป่าถ่ายแมลงใส่เสียงนกร้อง อย่างเช่นนกร้องที่อยู่ทางเสียงดังทางซ้ายเวลาเราเปิดเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงเฉพาะ ที่จะดังอยู่ลำโพงทางซ้าย เวลาเวลามันอย่างเครื่องบินบินผ่านเนี่ยเสียงมัน มันจะเห็นได้ยินเสียงเนี่ยวิ่งผ่านมาเป็นแบบ จากซ้ายไปขวาแล้ววิ่งมาจากขวาไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นไมค์แบบโมโนเนี่ย เราจะได้ยินเสียงค่อยและดัง เหมือนกับมันอยู่ center มันอยู่ตรงกลาง มันจะไม่ แผ่มันจะไม่ fade ไปซ้ายหรือ fade ไปขวาเหมือนไมค์สเตอริโอนะครับ อันนี้ก็คือเสียงจากไมค์ ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวตัวแจ็คเสียบของมันเนี่ย ตัวแจ็คเสียบของมันมันมีสองมันมีสอง มีสองขีด ก็คล้ายๆกับแจ็คสเตอริโอก็คือตัวนี้ สามจุดห้า มม แต่แต่ตัวไมค์มันเองเนี่ยมันเป็นคอนเดนเซอร์ไมค์ที่มีไมค์ตัวเดียว เพราะฉะนั้นยังไงเสียงเนี่ยมันก็ต้องวิ่งเข้าไปลำโพงซ้ายและลำโพงขวาเท่ากัน จึงเรียกว่ามันเป็นไมค์โมโนเหมาะกับการสัมภาษณ์นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลอง ไมค์ shotgun คือเจ้าตัวนี้ เป็นไมค์สเตอริโอของฟูจิเองนะครับไมค์ เอส ที หนึ่ง shotgun นะครับเป็นสเตอริโอไมค์ อันนี้ใน Shopee มันลดราคาจาก สามพัน กว่าบาทเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เลยสั่งมา ทดลอง ตั้งใจว่าเวลาจะไปถ่ายไปป่าไปเขาไปถ่ายฟังเสียงนกเสียงแมลงในป่าในเขาในทุ่งไร่ทุ่งนาก็จะใช้ไมค์แบบนี้ ต่อเข้ากล้องแทนไมค์ในตัวกล้องนะครับซึ่งบางครั้งเราต่อกับเลนส์แบบนี้ เลนส์ใหญ่ๆ เลนส์แบบนี้ นะครับ มันมักจะมีเสียง โฟกัสหรือไม่ก็เสียง วี อาร์ เสียงกันสั่นที่มันเวลามันทำงานมันจะดังกึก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  ซึ่งถ้าเราไม่ต่อไมค์แบบนี้เสียงมันจะเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับ โอเคครับทีนี้ต่อไปเราก็จะมาลองเจ้าตัวนี้กันครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์ นอกคือไมค์ shotgun ที่ไมค์ นอกตัวกล้อง คือ Fuji ST1 เมื่อกี้บอกราคาผิดไปนะครับ ตอนแรกอ บอกว่าเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย คือ จริงๆซื้อมาคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนๆลดราคาจาก สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทดสอบอัดอัดคลิปไปครั้งแรกเนี่ย เสียงของไมค์ตัวนี้ ค่อนข้างจะเบากว่า เสียงไมค์ตัวกล้อง ก็เลยไปปรับ เลเวลของไมค์ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเลเวลไมค์ได้ ว่าเวลาเราเราลองพูดดูแล้วมันจะมีสัญญาณไมค์ว่ามัน peak หรือไม่ peak เนี่ยครับ ก็เลยไปเร่งขึ้น เพราะว่าเราอยู่ห่าง ห่างจากตัว แบบ ห่างจากตัวกล้องประมาณเมตรห้าสิบ ซึ่งอันเดิมมันตั้งไว้ auto อยู่ ก็ไปลองเปิดดูเสียงค่อนข้างเบา นะครับแต่ว่าตัว ไมค์ที่เป็นไมค์ติด กล้องมาเนี่ยกลับมีเสียงที่ดังกว่า นะครับก็เลยไปลองเร่งขึ้นมาดู ในขณะที่พูดอยู่นี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ค่อยไปเปิด ฟังอีกทีหนึ่งว่า หลังจากปรับเลเวลไมค์ขึ้นไปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมปรับขึ้นไปสุดเท่าที่ เท่าที่ตัวตัวตัวกล้องให้ปรับได้นะครับ ไปลองเปิดดูครับเดี๋ยวจะมาสรุปกันให้ดูอีกทีหนึ่ง หลังจากไปเปิด อัดเสียงมาเปิดฟังเสียงที่อัดมา จะสังเกตว่า ไมค์จากตัวกล้องเนี่ยจะมีความไว กว่าไมค์ที่เป็นไมค์ shotgun แล้วก็ลักษณะเสียงเนี่ยผมก็แยกไม่ออกอ่าแต่ว่ารู้แต่ว่าตัว shotgun เนี่ยเสียงเขาจะเบากว่าเล็กน้อยหลังจากปรับ volume ขึ้นไปสุด นะครับ ส่วนไมค์ที่เป็นไมค์ wireless ไมค์เหน็บคอเสื้อเนี่ยเสียงเขาจะดังกว่า แต่ในขณะที่พอต่อไมค์ shotgun ของฟูจิเข้ากับ body กล้อง Canon เก้าสิบ ดี ไมค์ของฟูจิกับมีความไว น่าจะเป็นที่ตัวกล้องด้วย ก็คือเสียงเนี่ย เขาจะดัง ดังกว่าที่เสียง จาก จากกล้องฟูจิเองนะครับ ก็ตัวของกล้องนี่อาจจะมีส่วนว่าจะดังหรือไม่ดังนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ จะสรุปได้ว่า เสียงไมค์ในตัวกล้องเองกับไมค์หัวกล้องที่เป็นไมค์ shotgun เนี่ย ดูคุณภาพเสียงก็ ไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่ข้อดีก็น่าจะเป็นว่าเวลาเราใช้ไมค์ shotgun กับเลนส์ที่เวลามันโฟกัสมันมีเสียงฟืดฟาดเนี่ย มันจะช่วยลดเสียง อาจจะไม่ได้ยินเสียงเลย เราอาจจะได้รับเสียง สิ่งที่เราต้องการได้เต็มที่นะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูว่าความที่ว่ามันเป็นไมค์สเตอริโอเนี่ยมันจะเป็นยังไง
Steadicam ไหม เขาอัพเขาอัปเดต
เชิญทดลองครับ ทีนี้เราจะมาลองดูครับว่า สัญญาณเสียงเวลาเราได้รับเสียงจากทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย มันจะแยก กันได้เด็ดขาดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องช่วยพูด ตอนนี้อยู่ลำโพงทางทางขวามือนะครับอลองพูดดิ
ค่ะ test ค่ะ test test ครั้งที่หนึ่งด้านซ้าย ด้านซ้ายหนู ด้านขวาอา
อ่าโอเค ทีนี้อ่ะเดินไปที่อีกด้านหนึ่งลองพูดดิ
เช็คค่ะ เช็คไมค์ด้าน ด้านขวาค่ะ ก็คือด้านซ้ายอา
อ่าโอเคครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบสเตอริโอที่เป็นไมค์ หัวกล้องนะครับ ทีนี้เราจะลองถอด ถอด ไมค์ shotgun ออก แล้วลองใช้ที่ตัวกล้อง แล้วลองพูดแบบเดิมดูว่า มันจะแยกซ้ายแยกขวาไหม หรือว่ามันจะรับแบบรอบรอบทิศทางอ่าลองถอด ลองกด กดอ่ากดบันทึก กด กดปุ่มชัตเตอร์ก่อน ให้มันบันทึก มันบันทึกหรือยัง โอเค อ่าโอเค ตอนนี้ กลับมาเป็นไมค์ อ่าในตัวกล้อง นะครับ เป็นไมค์ติดกล้องมา โอเค ปลามาอยู่ทางทางนี้
ค่ะ
อ่าลองทดสอบอีกทีหนึ่ง
ทดสอบครั้งที่สองค่ะ ด้านซ้าย
โอเค ลองเดินมาอีกด้านหนึ่ง
ทดสอบไมค์ค่ะ ด้านขวา
โอเคครับ เราจะมาลองดูว่าไมค์ในตัวกล้องกับไมค์สเตอริโอที่เป็นนอกกล้องเนี่ย เสียงมันจะแยก กันเด็ดขาดได้หรือเปล่านะครับ ครับเมื่อกี้หลังจากให้หลานทดสอบ ไมค์สเตอริโอ จะทดสอบระหว่าง ไมค์สเตอริโอในตัวกล้องกับไมค์สเตอริโอที่เป็นไมค์ shotgun ตัวนี้ครับ ST หนึ่ง ว่าการแยกเสียงจะจะเป็นยังไงครับ จากที่ทดสอบ อย่างที่ท่านผู้ชมได้ฟังไปนะครับก็คือ อ ที่ไมค์ที่เป็น shotgun เนี่ย มันจะแยกเสียงได้ดีกว่า ก็คือถ้าซ้ายก็คือซ้ายเลยถ้าขวา เสียงขวาก็จะก็จะแทบจะไม่ได้ยิน แต่ถ้ามาพูดทางซ้าย เสียงซ้ายจะจะดังและทางขวาก็แทบจะไม่ได้ยิน ถ้าพูดทางขวาซ้ายก็แทบไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าตัวไมค์มันเองเนี่ยมันจะมีช่องรับที่อยู่ทางซ้ายขวาและมีอะไรกั้นอยู่ แต่เมื่อถอดไมค์ shotgun ออกแล้วลอง ลองไมค์ที่ตัวกล้อง ก็ให้หลานพูดเหมือนเดิมพูดทางซ้ายบ้างทางขวาบ้าง อ่าเราก็จะยัง คงได้ยินเสียงอย่างเรายืนอยู่ทางขวา พูดอยู่ทางขวาเสียงก็ยังลอดเข้าไปทางซ้ายอยู่แต่ก็ไม่มากแต่ก็แยกมันก็แยกได้ว่าเสียงเนี่ยทางขวาก็จะดังกว่าทางเมื่อมาอยู่ทางซ้ายเสียงก็อาจจะลอดเข้าไปทางขวาบ้าง แต่ก็ทางซ้ายก็ดังกว่าอยู่ดีมันก็คือ มันเป็นสเตอริโอทั้งคู่แต่ว่าการรับสัญญาณของไมค์ที่ติดมากับกล้องเนี่ย มัน จะรับได้เหมือนมันรับได้ไวกว่าแล้วก็ มีเสียงจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย อาจจะข้ามไปหากันได้แต่ก็ แต่ก็ยังแยกได้ว่ามันคือเสียง ที่เกิดจากฝั่งไหน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นไมค์หัวกล้องไมค์ติดมากับตัวกล้องก็เป็นสเตอริโอทั้งคู่ก็แยกเสียงซ้ายขวาได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า ไมค์หัวกล้องเนี่ยมันจะแยกกันได้ขาดกว่า เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ความไวของไมค์ตัวกล้องกับไมค์หัวกล้องเนี่ย เท่าที่รู้สึกเนี่ยไมค์หัวกล้องเขาจะ รับความไวเขาจะไวน้อยกว่าในตัวกล้องเล็กน้อยนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงก็ลองฟังดูใน ในในคลิปแรกลองเปรียบเทียบกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามมารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ